ไทยขอพิชิตนาวะร่องน้ำสีแดงวันนี้จะเอาคืนได้หรือไม่เพราะว่าเที่ยวแรกเจะแม่แผงสีเมืองตีติดขึ้นมาก่อนเอาว่าเที่ยวนี้พอพิชิตนาวะต้องเอาคืนให้ได้แต่ว่าต้องไปถามเจ้าแม่แผงสีเมืองว่าจะยอมหรือไม่ยอมตัวแรกก็ลงขายแบบเป็นไหมช่วงยาวสาวลึกเพื่อถึงไว้ใจสถิติบนที่จะมาจะได้ที่ว่าหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายขวาต่อขวาหัวเริ่มสั่นท้ายเริ่มสั่นสีไปเส้นลงไหนต่างคนต่างไหนต่างคนต่างนี่ออกมา เอาดูไว้เจ้าว่าแผงสีเมือง จะทำคะแนนไปรอชิงชนะเลิศได้หรือไม่ หรือจะโดน พิชิตนาวา กระชากขาลงมาว่าต้องมีเที่ยวที่สาม เอาละเว้ยเที่ยวนี้เข้า เทียบทุ่นแล้ว
เอาเลยครับท่านผู้ชมมาดูเรือคู่นี้เทียบทุ่นแล้ว แม่ มองด้วยตาเปล่าตอนนี้น้ำเชี่ยวมาก พรพิชิตเสื้อสีน้ำเงินในลูกน้ำสีแดงนะครับ เดินทางมาจากภูดินเจ้าแม่แพงสีเมืองเจ้ากีเจ้าการครับคุ้มใต้โมสอง เรือสีส้มแสดหรือว่าสีบานเย็น เอาเลยครับท่านผู้ชม ตอนนี้รออยู่ รอสตาร์ท ความเที่ยงธรรมอยู่ที่กรรมการจุดไฟ ท่านประสงค์ครับบอกว่าสบายสบาย แต่ก็ยังเข้าเทียบไม่ยังไม่ได้ครับอาจารย์ครับ
เป้าบัดใดก็คือหนังขายยาอยู่บ่เศร้าดิเว้ย
ผมว่าแล้วอีเจียมทะลองกับเพลง
แกว่าข้าว
เอาสิหมอเกมถาลองเพลงแล้ววันใช่ถาล่ำซะ
เออ โอเค ได้ครับบาทเหลือ
บาทเหลือซีได้บาท
มันเหลือซี
เป็นความจริงเสด็จที
แม่นเราเกมเฮาบ่นี่
ที่พ่อที่พระมวลละบัด
ในการพ่อ
ครับ ที่พ่อที่เป็นผู้โอเจ้าเป็นผู้รอง
พออายุว่าขั้นยิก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 
พยัคฆ์ร้ายจากวัดสว่างอัมพวัน เจอกับ พยัคฆ์ร้ายจากวัดป่าแพงศรีเมืองครับ ระหว่างเจ้าปู่กับเจ้าแม่ เริ่มลงบริกรรมคาถาแล้วครับ มองหน้ารู้ใจครับ เพราะว่าตอนนี้มีเรือประเภทมืออาชีพมาสังเกตการแล้วจากจังหวัดสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ ไม่แน่สนามคู่จงอางอาจจะเจอกับพรพิชิตก็ได้ นิ่งเลยครับ ล่อพาย เรือ ช่างออสเจอกับเรือช่างไพลินเกิดน้อย จังหวัดพิจิตรเจอกับ นครปฐม ปีต่อไปเราจะเอานครมัธยมมาแข่งครับ ประถมแล้วก็ที่มัธยมตัว
อย่าบอกไปหอดโรงเรียนล่ะ
เอาเลยครับนิ่งแล้ว กุ้งปลาพระยาหอย เริ่มทยอยพาลูกพาหลานลงเข้าฝั่งครับ โดยเฉพาะปลาหมอคางดำน้ำชิดฝั่งเลย ขอบคุณน้องสุริครับ โทรศัพท์คุยกันแล้วรู้เรื่อง มาแล้วจ้าเอาไว้เอาไว้เฮโรสารพัดมาพอแปะให้มาไม่ต้องการใส่กันมาแบบพวกเราเถิดเลยทีเดียวพี่กันมาที่จะบอกโอ้แหลกหลังมาไม่ใครใส่กันมาทีเดียวสวยงามพลังแปดคู่ที่สูสีหัวพี่หัวท้ายเทียท้ายใส่กันมาที่จะบอกไม่มีใครยอมใครขอพิชิตหนาวละร่องน้ำสีแดงวันนี้จะเอาคืนได้ใช่ไหมเพราะว่าเที่ยวแรกเที่ยวจะแม่แผงสีเมืองตีติดขึ้นมาก่อนเอามาเที่ยวนี้พอพิชิตหนาวอะไรต้องเอาคืนให้ได้แต่ว่าต้องไปทางเจ้าแม่แผงสีเมืองบอกว่าจะยอมหรือไม่ยอมก็แล้วลงขายแบบเต็มไหมช่วงยาวสาวลึกเพื่อถึงไว้ใจเสด็จที่บนที่จิตจะมาจะได้ที่ว่าหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายขวาต่อขวาหัวเริ่มสั่นท้ายเริ่มสั่นสีไปเส้นลงไหนต่างคนต่างไหนต่างคนต่างนี่ออกมา
แพ็กที่มันไม่ชนะกับ5 แปดด้วยคนแรกที่6นี่ก็สามารถชนะได้มาจากคนต่างคู่ต่างคนต่างยิ่งแรงเลยนะตอนนี้เจ้าแม่แพ็กสีเมืองนี่แพ็กสีเมืองนี่ความพิชิตจี้ความพิชิตจี้จะตามจี้ได้หรือไม่จะตามจี้ได้หรือไม่ความพิชิตแพ็กสีเมือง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 
แรกแล้วก็
เข้าเส้นชัย
สุดยอดมากชนะทั้ง6เที่ยว 6เที่ยวซ้อนท่านผู้ชมขอเสียงปรบมือให้กับเจ้าแม่แห่งศรีเมือง
ต่อไปเป็นการประกาศผลการตัดสินเรือยาวตามท้องถิ่นไม่เกิน 40 ฝีพาย รอบห้วยสายเที่ยวเปลี่ยนร่องน้ำระหว่างเรือพรพิชิตปู่เชียงโสมร่องน้ำแดงกับเรือเจ้าแม่แพงสีเมืองร่องน้ำน้ำเงินคณะกรรมการเส้นชัยได้ร่วมกันตัดสินให้เรือร่องน้ำน้ำเงินคือเรือเจ้าแม่แพงสีเมืองเป็นฝ่ายชนะค่ะ
เอาละครับพี่น้องชาวเรือครับคู่ต่อไปนี้ก็ถือว่า เป็นมวยคู่เอกของวันนี้เพราะว่าเรือคู่นี้เคยซัดกันมาครับเมื่อปี 66 เป็นคู่ชิงชนะเลิศถ้วยพระราชทานด้วยแต่วันนี้กลับมาเป็นรอบถ้วยสาย
ถูกต้อง
นะครับ มาเป็นรอบแห่งการวัดใจว่า